ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามได้รับชมช่อง jumnong farm channel นะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูข้อดีของหญ้ากินนี่สีม่วงอีกข้อหนึ่งนะครับที่หญ้าชนิดอื่นไม่มีนะครับสำหรับข้อดีของหญ้ากินนี่สีม่วงนะครับที่หญ้าชนิดอื่นไม่มีก็คือมันเป็นหญ้าที่สามารถที่จะปลูกได้บริเวณที่เป็นที่ร่มนะครับท่านผู้ชมหญ้ากินนี่ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับมันขึ้นอยู่ใต้ต้นไม้พยุงนะครับกับต้นไม้แดงที่ผมปลูกไว้นะครับและก็หญ้ากินนี่ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับผมไม่ได้ปลูกนะครับ ผมเดาว่ามันน่าจะเกิดจากนกนะครับ มันไปกินเมล็ดหญ้ากินนี่สีม่วงมา แล้วมันก็บินมาเกาะนะครับต้นไม้แดงนะครับ ที่ผมปลูกไว้บริเวณนี้ และมันก็ถ่ายมูลลงมานะครับหญ้ากินนี่มันก็เลยเกิดขึ้นมาบริเวณนี้ ผมไม่เคยรดน้ำนะครับท่านผู้ชม คือปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติของมันเองนะครับ จะเห็นได้ว่ามันมีใบที่สวยงามนะครับ ใบนี่เขียวมากนะครับท่านผู้ชมสำหรับหญ้ากินนี่สีม่วงนะครับมันมีโปรตีนที่ค่อนข้างสูงนะครับ ผมไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับ พบว่าที่อายุการตัด สามสิบ วันนะครับหญ้ากินนี่สีม่วงมีโปรตีนสูงถึง สิบสามจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ และก็ที่อายุการตัด สี่สิบห้า วัน โปรตีนมันจะลดลงเหลือนะครับ เจ็ดจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ และก็ที่อายุการตัด หกสิบ วัน โปรตีนจะลดลงเหลือ หกจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และอายุการตัดสุดท้ายนะครับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน โปรตีนมันจะลดลงเหลือ สี่จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ คือถ้าเรายิ่งปล่อยไว้นานๆนะครับ โปรตีนมันก็จะลดลงเรื่อยๆ นี่ครับตรงนี้ก็เป็นต้นยมหอมนะครับที่ผมปลูกไว้ นี่ครับหญ้ามันก็จะขึ้นข้างๆต้นไม้ป่านี่แหละครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เลี้ยงวัวนะครับ และก็มีพื้นที่สวน ถ้าท่านต้องการจะใช้ประโยชน์พื้นที่ของท่านนะครับให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด ผมคิดว่าถ้าเราเอาหญ้ากินนี่สีม่วงไปปลูกแซมไว้นะครับ ใต้ร่มไม้ผลหรือร่มไม้ป่าแบบนี้นะครับ นอกจากเราจะใช้ประโยชน์ในการเลี้ยงวัวแล้วนะครับ ใบของหญ้ากินนี่สีม่วง มันสามารถที่จะตัดมาคลุมดิน หรือจะทำปุ๋ยหมักก็ได้นะครับสำหรับบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นริมคลองนะครับท่านผู้ชมที่ผมขุดขึ้นมาหญ้ากินนี่มันก็จะขึ้นปกคลุมไปทั่วบริเวณริมคลองนี่นะครับ อันนี้ ไม่ใช่หญ้ากินนี่นะครับ อันนี้เป็น ต้นผักหวานป่านะครับ ที่ผมปลูกไว้ ซึ่งจากที่ผมสังเกตดูนะครับ บริเวณที่ หญ้ากินนี่สีม่วงนะครับ มันขึ้นบริเวณนี้ มันจะไม่มีวัชพืชอื่น ขึ้นมาเลยนะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ มันจะ คลุมไปหมดนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูทางนี้นะครับ นี่ครับ จะเห็นได้ว่าจาก ทางขวามือ ไปทางนี้นะครับ ก็จะเห็นวัชพืชต่างๆขึ้นเต็มไปหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หญ้าคงหญ้าคานะครับ ท่านผู้ชม แต่ บริเวณที่ หญ้ากินนี่มันขึ้นบริเวณนี้นะครับ ไม่มี หญ้าชนิดอื่นขึ้นมาปะปนเลยนะครับ ผมคิดว่าถ้า เรามีพื้นที่นะครับที่เรา ขุดคลองหรือบริเวณที่เป็นริมสระนะครับ เรา ปลูกหญ้ากินนี่สีม่วงไว้ นอกจากเราจะใช้ประโยชน์ในการเลี้ยงวัวแล้ว หญ้ากินนี่ยังมีประโยชน์อีกข้อหนึ่งนะครับ คือมันจะช่วย ป้องกัน การพังทลายของหน้าดินนะครับ จากที่ผมปลูกหญ้าแฝกที่สวนนะครับ หญ้าแฝกนั้น พอเราปลูกไป ถึงระยะเวลาหนึ่งนะครับ มันก็จะตายในที่สุด แต่หญ้ากินนี่สีม่วงนั้น มันไม่ตายง่ายนะครับท่านผู้ชม มันมีอายุที่ ยืนยาวหลายปีมากๆเลยนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่มีพื้นที่นะครับ ที่มันเป็นที่ร่มนะครับ แล้วก็เลี้ยงวัวด้วย ท่านลองเอา หญ้ากินนี่ไปปลูกดูนะครับ ท่านอาจจะ พบคำตอบนะครับว่า พื้นที่ที่เราปล่อยทิ้งว่างๆนะครับ มันก็สามารถที่จะ นำมาใช้ประโยชน์นะครับ ในการปลูกหญ้า ให้วัวได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ท่านผู้ชม ผมหวังว่าคลิปนี้อาจจะเป็น ประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามและรับชมช่องของผม ทุกการติดตามและทุกคอมเมนต์นะครับ ที่ทุกๆท่าน ถามเข้ามา คือกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ